คือว่าตอนนี้นะลำบากเฮงบอนองปาลาลำบากบอกลำบากสมมติว่ามีอ้ายเพิน่นหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิงอยู่มายังนี่เจ้าเจ้าอยากให้เพิน่นช่วยเลือยังช่วยเรือเขา่าช่วยเรือเข่าโดยโอ๋ออย่าไล่เขา่าโดยเขากินใกล้สิบเบิดแล้วโดยโอ๋อ สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบขขิดสุกขขูสุคนเะบิดสมองสบอนเนาะว่าจะเป็นพี่นอ้องทางฟังเล่าหรือฟังไทยหรืออาสีอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีตอนรับทุกๆท่ทานเนะาะเก่าสู่ซองของวาวิชายใจกรน้อยวิทรงอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเลยเานาอพี่น้องตัดพรพมาทางบรรยากศยาศมรนจากันห้องนะ่าเป็นะระดูน้องพี่น้องเนาะเป็นะระดูของธรรมชาติพี่น้องยันยันอยู่ อ่าโอเคพี่น้องเลยมื่อนี้ก็มาทางบ้านหนองไสเนาะมาหาน้องปานอ่าคือว่าเล็กน้อยอายุปีสามปีในรูกในพี่น้องเลยอายุปีสามปีในรูกนั่นแบบว่าอ่าทองมันมีพอว่าท่านพักพี่น้องเป็นมหาปีโสบเนาะก็ะมาถ่ายอัมเดธให้พ่อแม่พี่น้องอิจีเบิง้งนางเชื่อมีทานไรอ่าใจบุญใจกุศลอยากจะซื้อนุม่มอ่าสวยเหลือน้องเนาะในไรกะ ซื้อเอ่อเป็นขน่าวเป็นยังให้น้องๆน,นะพี่น้องกัยให้นลูกเปิินกับลูกนะแต่งได้ก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องเนาะเดี๋ยววันเยนสุดท้ทายอัยอยอเปเดตน,น,นะพี่น้องเบิ่งนนี่นะพี่น้องตัดภาพม,มาทางนี้เออสบายดีอยู่สบายดีโดยอ่าเนี่ยนั่นหัวยิ้มไปเปื่อยน้องยังซื้อเพิ่นในเดิมเลยสัญญาลักแต่งย่าลัก,ลก,ลกเออ น้องจันยานรักซื้อมวนใช่ปะจันยานรักไปตั้งให้แม<า>่แม่เจ้าบ่โดยเออน้องจันยานรักหนึ่งทีเดือนบ่คือหาเดือนจะบออมหาเาดือนบ่เออไม่ได้หนอไม่ก็ดีน้องบ่<อ>บ่ได้นะบ่ได้ มาได้ไปหาอยู่ใช่คนไล่คนทั้งทั้งหาทั้งหาคนเข่าแน่ตัวเข่าแน่เนาะมาคอยมีพี่น้องเไป้อนเข่าลูกได้บ่จังไปหาทำไมป้อนแล้วฮะให้แม่ป้อนมาจ้ะเออมีแต่แม่เนาะทำหม้มีแม่เบิ่งน้ำหนีกะจักคิดว่าได้เนาะแม่เนาะแต่ทำอาเพิ่นใหญ่ในแจ้งหน่อยกะเจ้าซื้อสิบได้มาดอกเนาะ นั่งหาเงินอยู่ไทยพุ่นเนี่ยเลี้ยงลูกง่ายหนิไปหาเงินน้<ป>ำเมบ่ไปไปต้อการโดยเออหาเงินน้ำเมเนี่ยเลี้ยงลูกเนี่ยกินข้าวกับเยังเหมือนโบมีอาหารกินบ่มีอาหารกิน โนะฮะทำไมโผล่มาเนาะโดยเดียวเบิร hey. ์นก้องเยอะจังนะมาอยากเดียวเบิร์นก้องนั่งปิหนาเดียวมาจะดีรถนั่งเจอผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งอยู่เพิ่นโบเห็นเพิ่นนั่นไั้นเิ่นอยากเบิ่งนักเล็บผู้ใหญ่เพิ่นเบิร์นนั่งเ่อเป็นผู้ตุนตรงการอน พูดนะอีกจากสามปีพุ่นแะจังสีใครเนี่ยอวันไปเด่นเด่นเด่นอย่างเองแหละบางยังเนี่ยน้อยนั่นมีแต่เจ้าได้เบิ่งเนาะอ่เพ um> ิ่นคือสียังบวชจากโคมอุ่มแล้วเนาะอุ่มบวชจากเป็นปันไดนะอุอมกินนมไปยังง่ายนาะของแนวเด็กน้อยแต่เุจนะ คันผู้ใหญ่กว่าเรานี่แท้ๆบางคนก็ยังได้ลูกใหม่นี่ยังบ่จักุมดงแบบเฮาันกมันแบบยังบ่เป็นเด้อมันมันจะบาอันนี้ยังว่าใหญ่มันจบาแล้วบัดตอนแรกๆ่นเจ้าบ่ได้บอกให้ลูกเาอไง อ๋อคือกำเท่าไรหักไปมันบมนมน่มเงืนกระทรวงอะอ๋อมันก็น <laughs> แบบเป็นหาเดือนแบบเออหู้จักนะมันใหญ่เออดีได้ดีได้ดไดที่แบบว่าอันนั้นเนี่อะไรกกเน,นี่ยลูกเลยเนาะเ,<อ>เป็นลูกคนขนาดหมูมาเขาก็ยังเรี้ยกอืมผัวบางคนนี่พัวเห็นมาหลายแล้วมันจะให้ลูกให้ยัง มีอะไรให้ลูกเอากาผู้คนมีั่นคือเาก็ห้าหกเดือนเ่ากัเอาออกเขามงนเดี๋ยวไปเฮ็ดเเนสมหคือเอาในเอาออกเาเง่นหาเดือนเขก็จดือนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นมันกว่าไงมาเป็นตะแพงจับวดูอีกาน้นองเพิ่งกยังน้อยเดี๋เฮ็ดน้อย แม่โบยูเราเด่นคู่บ่าวแม่จะหาเงินเราเด่นคู่บ่าวไก่เจ้าบอไก่ไอไก่ไอเจ้าโดยเอามาเตือนมึงมีแต่มัดน่ะนหัวมันมีแต่มัดน้อยมึงครบลูกเจ้าได้ครบบ่ได้อยากออกได้มัดอันนี้ เฉียดเอาหากจับเอามารูกตอนนั้นเข้าใน้ำายได้สื้อนี่ตองข้ามตอนขึ้นเพิ่งกับปลาไหลบอลดุออ นอนน้ำกันกับแม่บ่จันด้วยทำไปบ้านี้นี่คือว่าบ่ได้ป้าไว้ได้บ่ดูงี่บ่ไฮะออกไปน้ำเลยเอาไปน้ำให้ลานใหญ่ก่อนนั be, ่นไอ้กาบารานได้จากปียังคิดไปลานเป็นยางกครื่องเชื่อโอ้กาบ้าแห่แห้ยางได้ก่อนเนาะ อย่งางไรเลยอย่งสิดฟากันไปเพราะว่าโบมุบ่งเลยว่าเอาสีเหตุงานอย่างเนาะโบมุ่ม,มงานสัวนนะ์นะเนี่ยมันสบายเนี่ยเนาะสะดวกสบายเนี่นยคือว่าไปนี่คือว่านะคำว่านั่นโบมีผู้เอานี่ก็ไปกับ,บ่ได้เห็งงานอีกผู้หนึ่งคำไปบ้านนี้พุบลงเบิดเดอบ่วบอลุกชายดุยังไปเมื่อนะทางเขาฉีดไปทางเขาเข้าไป เราก็อย oh, ู่เพื่อนนี่แหละเนาะไปมันลำบากคือเราคือบัตรอีกอางนะกมีบัตเจ้ามีบัตรอยู่บอกอ๋อบัตรเก่าเจ้ายังอยู่ยังแต่ตอนนี้มันก็คิดว่าอะไรเนี่ยเดืออีกสี่ใบสมมติมาทำแจะไปเขาก็ต้องไปเปลี่ยนเล่มใหม่ยังเหลือดสี่ใบเลยอายุมันนี่ยังเหลือดรายบ่อายุมันอายุบัตรนะร่ายเด็ปีสองพันสี่า้อย เจ้าเห็ดเนี่ยเจ้าลงไปอ่าจักเทื่อได้สะขาเจ้าเห็ดบัดตัวนี้นะแสดงว่าลงไปลายเทื่อได้เนาะลายเทือเท่อเลยโอ๊ย <laughs> ยาวาให้เนาะน่องเด่นนะ <c oughs> ให้นะ <c oughs> เอ้เนาะยั <c oughs> ง <c oughs> ง ยังหน่อยเฮงบอเห็ดไก่ตีไก่เจ้านะคนคิดื้อตีไก่คิดื้อคิดื้อคื้นชอย่างมากยูโบ่กผัวว่าปันฮะโบยาะลยยาแล้วไม่อยากได้ไม่อยากได้แล้วโดยเออเห็นแล้วโคนงเยอปล่านัน ต,นนนนตัวนั้นเนี่ยือแห้งสิโน่เนี่นี่บอกเบืองคนตอนที่ว่ายังบุราดุกนี่ยก็ยังน้นอยยังโมคูจากยังยังโมคูจากยังโดยอวดมันจะควัดดินยังน้อยหักไปหาเด่นน้ำผู้วาวเนาะโดยอ๋อโมเมนผู้วาวดอกมูโดยฮะมูว <c oughs> ่า มูปุชายโดูตอน,นแรก่นยังบ่อยากให้ไปเด่นน้ำมูกปุชายนะยังน้อยอยู่มีแต่ว่าใหญ่ก่อนอ่ะอยู่หววัวเช้าเช้าปลายผมยังเอาปด้อเ <c oughs> จ้าว่าบ่เอาเลยซ้่ไหจักบันนี่บ่ย่านแล้วบ่จัก จับไก่แดวอนองเพิ่นมันม่บเคยเห็นไก่น่อยอจับอ่ะจับบีบด้วลนะหาสินินเด็กหน่อยโบได้จักอย่างนะ้อย่าไปปออีนี้ชีเหน,หนุนาลำไผหนาน้ำกลค้อเก่านั่นแหละ อโอ้เจ้าหนอยสีได้เอาลานนี่แ้วเนาะเอาลานนี่เนี่ยมีก็สีได้อันเดินไปเดินมาให้นะบึง่งมันยังไก่ไนายอีกเลยอยู่ิี bà nằm bạc nằm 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 bố đấy bàn này sáng ướt nằm bàn này nó đôi ơi nhà đặt nhà đặt เออนื้อเนื้อเนื้อเนี่ย้อเนื้อคือว่าไพ่หนีโตมาแต่เฮือนบนเขาบอกเออ เราไม่ได้เงินเท่าไก่ต้นไม้ใหญ่ย,า,ยามลมบเบาะแสหมอกยามลมีเงินจ้างถ้ามีเงินจ้างเขาลมอ๋อถ้ามีเงินจ้างนี่แม่นจ้างต้องจ้างเขาบ่ิหารลงจ้างเขจ้า,างคืเขาสิตัดหนโอ้เห็นว่าเขาผู้ไลเขาอยากไล่ไปเฮ็ดตอกเฮ็ดทานแบบนี้มาตัดเขามันใหญ่เลยเนาะเขาบอกกาหงานเนาะ นาหนาหนาอออยากกินเข่าใบจัก,กอันนี้คือว่านังหน่อยแหงง้งหน่องปานเพิ่นกับบ๊ม,มี่แม่นี่เคยสีใบจักคมเรียงอกลูกนี่แม่กลับมาแต่กรุงเทพนีน่ khẩu này chịn khẩu con đi ถือว่าตอนนี้น่ะลําบากแฮงบ่น้องปาลําบากบ่ลําบากอ่าสมมุติว่ามีอ้ายๆเพิ่นหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งอยู่แม่หยังนี่เจ้าเจ้าอยากให้เพิ่นช่วยเหลือหยังช่วยเหลือข้าวช่วยเหลือข้าวโดยอ๋ออยไล่ข้าวโดยอืมข้าวกินใกล้สิเบิดแล้วโดยอ๋ออเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าทำที่ว่าคือว่าเราเห็นน่แต่มาบึงเพื่อนชานัานเป็นของเพื่อนกันเห็นแบบว่าครอบครัวกัทุกอย่างเนี่ยพี่น้องเลยทั้งครอบครัวน้องเพื่อนกันหรว่าในน้องกับอาออยุยังน้อยแต่ยังบวจกักยังพี่น,อน,น้องเลยเนาะยังบวถึงวัยควรที่ว่าพร้อมที่จะมีลูกใครเนแต่ว่าเมย์กลับมาแต่ไทยแต่พอได้มาบึงตอนที่ว่าน้องท่องนะ่น้องอยู่กับอ้ายเนาะแต่องมีผู้บวกผู้ชอนกันเนาะมีแต่เด็กน้อยอยู่ไป คือว่าอยากให้ผู้ใหญ่ใจบุญเบิงเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิงเพิ่นเห็นเนี่ยอยากให้เพิ่นเง่นมือเข้ามาช่วยพี่น้องเลยเรื่องข้าวน้าม่ัปลาเนี่ยหรือว่าจะเป็นเนื้ออยู่ในกินเป็นไข่อกเป็นมะม่วงมาม่าโบเจ้าบ่บได้คลามอย่างบบกบกินได้เบิดได้หมเออกะดิได้กินได้เบิด์ดมายัางกันบางคนนี่ห่วย ในลูกไม้นี่เป็นชองแชมพีพู้นั้นจังกินไปทั่วเนาะกินไปมดเลยกินไปเลยบริมีณนี้พิษเป่าชินออบชินงัวมันก็กินไปอ่ะโอ้มบางคนหนดชินนี่ถือไงกินในชะื่อน้ำมันในชะื่อก็ยังพิษได้<า>จำพ่อลูกฝันจังมุกเนาะแบบว่าวิตามินหลายเมียกินได้ทุกอย่างไโดยโดย แทบนันในลูกใหญ่ลูกยักงเนี่ยก็จะไป,ไปไปน้ำมันผู้วาวตัวทีบได้บันนี่เดี่ยงผู้นี่ไงนะมาเดี่ยงผู้หน้าตโตยังโมไว้ได้พ่อไว้แม่ได้ <c oughs> โไมไว้แม่ได้แม่จัางหน่อยหาเงินหาอย่างมาเห็ดเพื่อนเห็ดอย่างเนาะจะถึงไหนได้ทางเบิ่งพี่น้องเลยทางเถื่อมีว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะเพิ่นเกิดความรู้ตนสงสารเกิดความเมตตา ยังเดือพันยื่นมือเข้ามาช่วยเพราะว่าหลายคนหลายครอบครัวอยู่ดิที่เพันช่วยกันนะลูกเพันก็เป็นตะเพลงจำพี่น้องเยเออวันนี้ไอ้กบูมียังใดแค่ใช้หัวจุกลงเลยจะเอาเงินให้ทำหน้อยก่อนที่จะเช้าพี่น้องกันนี่แหละครับใจดูน้อง ตรงนี้อย่งางไรก็จะได้ขอจบคลิปลงบันนี่จะได้ขอเดินทางกลับเลิฟบอันนี้เด้อมาเยี่ยมมายามเบิงอ่าหลังจากมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นยื่นมือเข้ามาช่วยคิดว่าอันนั้าสบายดีก่็สบายดีโดยน้องพี่น้องเนาะแต่สิประมาณนี้พี่น้องก็นอพน,อน,น,น,นอพี่น้องเป็นซานลาเปนของเพิ่นอยู่กันนี่แหละตามชี่คนไม่รู้บ่มีพอเนาะพอได้เสียไปแล้วพี่น้องแต่สิประมาณนี้ อย่างโมเวียงเองแต่เชิได้ขอจบคลิปดงคือว่าน้องกับไอ้บ้ายังน้อยเฮงพี่น้องยังบมดชักอย่างเนาะต้องขอโทษขอภไปทำอีกทีอะไรพี่น้องมีลูกมีเต่าและสามโมมีเมย์เฮงจักชิวานเนื้ออะไรพี่น้องเนาะประมาณนี้พี่น้องเลยแต่เชิได้ขอจบลงพอพ่อในคลิปต่อไปเด้อพ่อเมย์พี่น้องอีกทีอย่างแพงประจูปทุกคนเข้ามาเบิ่งมาชมน้ำกันพี่น้องเนาะบรรยากาศเพื่อนเพิ่อนกับใต้ต้นไม้ใหญ่เป็นทายานยามลมมาพี่น้องเลยประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะ คลิปนี้จะม,มีอย่างไรขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีว่าสุขุหทุกคนพี่น้อง